สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเนาะจ้ะเนาะอัปเดตล่าสุดมื้อนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุโซนร้อนจามีมีศูนย์กลางอยู่ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือ พายุนี้ยังอยู่ใน ยังอยู่ห่างจากประเทศไทยหลายเนาะพี่น้องเนาะ คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และเคลื่อนไปทางตะวันตก เข้าใกล้ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำและชายฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ เมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม อาจจะมีผลกระทบทางด้านตะวันออกของภาคอีสานของเฮาอาจจะมีลมแรง ส่วนฝนยังเกิดขึ้นได้ทางด้านตะวันออกของภาคอีสาน เน้นจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร ยโสธร เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอยู่ด้านหน้าของพายุ อย่างไรก็ตาม พายุนี้จะอ่อนกำลังลง เมื่อเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม และเคลื่อนตัวอยู่ใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม และมีทิศทางกลับไปในทะเลจีนใต้ โดยสิบ่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย จังได้ถ้าเส้นทางเปลี่ยนแปลงแอดมินอัปเดตให้ทราบ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ